สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนนี้ของนิสัยที่ดีต่อสุขภาพพอดแคสต์ของเราวันนี้เราจะพูดถึงความสำคัญของการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อสุขภาพที่ดีและชีวิตที่มีความสุขเราทุกคนรู้ว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแต่บางครั้งการหาแรง จูงใจในการเคลื่อนไหวอาจเป็นเรื่องยากวันนี้เราจะสำรวจประโยชน์ของการออกกำลังกายและเสนอเคล็ดลับในการรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณ หนึ่ง การออกกำลังกายและประโยชน์ของมัน การออกกำลังกายมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายและจิตใจของเราช่วยให้เรารักษาน้ำหนักให้แข็งแรงลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานและโรคหัวใจและทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นการออกกำลังกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกดีและสามารถลดอาการซึมเศร้าและความวิตกกังวลได้ สอง ความสำคัญของการยืดกล้ามเนื้อ การยืดกล้ามเนื้อเป็นส่วนสำคัญของการออกกำลังกายที่มักถูกมองข้ามมันสามารถปรับปรุงความยืดหยุ่นลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บและช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นในระหว่างการออกกำลังกายการรวมการยืดกล้ามเนื้อเข้ากับกิจวัตรประจำวันยังช่วยให้คุณผ่อนคลายและลดความเครียดได้ สาม ค้นหาประเภทการออกกำลังกายที่เหมาะสม กุญแจสำคัญอย่างหนึ่งในการทำให้การออกกำลังกายยานการทันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณคือการหาประเภทการออกกำลังกายที่เหมาะสมไม่ใช่ทุกคนที่สนุกกับการวิ่งหรือไปยิมซึ่งก็ไม่เป็นไร มีกิจกรรมทางกายหลายประเภทตั้งแต่โยคะและพิลาทิสไปจนถึงการเต้นรำและว่ายน้ำการหาสิ่งที่คุณชอบจะทำให้ติดได้ง่ายขึ้น สี่ ผสมผสานการเคลื่อนไหวเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่มีเวลาไปยิมหรือเดินไกลแต่ก็ยังมีวิธีที่จะรวมการเคลื่อนไหวเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณสิ่งง่ายๆเช่นการขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์หรือการเดินเล่นสั้นๆในช่วงพักกลางวันสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากทุกการเคลื่อนไหวเล็กน้อยมีค่า ห้า ตั้งเป้าหมายการออกกำลังกาย การตั้งเป้าหมายสำหรับการออกกำลังกายสามารถช่วยให้คุณมีแรงจูงใจและทำตามเป้าหมายได้ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง ห้าเค หรือฝึกโยคะ สาม ครั้งต่อสัปดาห์การมีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงในใจจะช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญของการออกกำลังกายในชีวิตได้ หก การเอาชนะอุปสรรคต่อการออกกำลังกาย บางครั้งชีวิตก็ขวางทางความตั้งใจของเราเราอาจจะเหนื่อยหรือยุ่งเกินไปที่จะออกกำลังกายสิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าอุปสรรคเหล่านี้เป็นเรื่องปกติและหาทางเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นนี่อาจหมายถึงการปรับตารางเวลาของคุณหรือหาพันธมิตรที่รับผิดชอบเพื่อช่วยให้คุณมีแรงจูงใจ เจ็ด ประโยชน์ของการออกกำลังกายแบบกลุ่ม การเข้าร่วมคลาสออกกำลังกายแบบกลุ่มเป็นวิธีที่ดีในการสร้างแรงจูงใจและพบปะผู้คนใหม่ๆชั้นเรียนกลุ่มมีโครงสร้างความรับผิดชอบและความรู้สึกของชุมชนที่สามารถช่วยให้คุณยึดมั่นในเป้าหมายการออกกำลังกายของคุณ แปด การฝึกข้ามสายสำหรับการออกกำลังกาย การฝึกข้ามสายเป็นการผสมผสานกิจกรรมทางกายที่หลากหลายเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณสิ่งนี้สามารถช่วยป้องกันความเบื่อและลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังสามารถปรับปรุงระดับความฟิตโดยรวมของคุณด้วยการท้าทายร่างกายด้วยวิธีใหม่ๆ เก้า ผสมผสานกิจกรรมทางกายเข้ากับชีวิตครอบครัว การออกกำลังกายเป็นวิธีที่ดีในการใช้เวลากับครอบครัวการไปขี่จักรยานหรือเดินป่าด้วยกันเป็นวิธีที่สนุกและดีต่อสุขภาพในการสานสัมพันธ์และสร้างความทรงจำที่ยั่งยืน สิบ ทำให้การออกกำลังกายเป็นนิสัยตลอดชีวิต ประการสุดท้ายกุญแจสำคัญในการทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณอย่างสม่ำเสมอคือการทำให้เป็นนิสัยเริ่มต้นเล็กๆและค่ะอยอยเพิ่มปริมาณการออกกำลังกายที่คุณทำในแต่ละวันเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณและอย่าเอาชนะตัวเองหากคุณพลาดวันหรือสองวันโปรดจำไว้ว่าเป้าหมายคือการทำให้การออกกำลังกายยานการทันเป็นนิสัยไปตลอดชีวิตไม่ใช่แค่การแก้ไขชั่วคราว